เริ่มโตแล้วน้องคิคิน้องคูฟูสองไฮยีน่าลายแถบน้อย เริ่มระเบิดความน่ารักให้นักท่องเที่ยว ได้มีความสุขเมื่อเห็นน้องทั้งสองมีลีลาให้ตื่นตาตลอดที่พบเห็น เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เชียงใหม่หวานเจี๊ยบสัตว์โลกน่ารักสวนสัตว์แห่งความสุข เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ท่องเที่ยวเชียงใหม่ เชียงใหม่ เที่ยวไหนดีเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี โดยนางสาวธิติรัตน์ ตะวันวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร ขอเชิญนักท่องเที่ยวเดินชมสัตว์ชมความน่ารักการที่อยู่แบบธรรมชาติ ที่น่าศึกษาอย่างสุขสันต์มากมายพบความตื่นตา น่ารัก น้องเอวา เอวาเสือโคร่งสีทอง พี่ลูน่า ลูน่า หรือนั่งรถชมสัตว์สุดชิลสมจริงสุดตื่นเต้น เร้าใจกับสัตว์จากทุกมุมโลกที่อยู่แบบธรรมชาติ ในแต่ละส่วนจัดโชว์ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา ถึง 22 นาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา 21 นาฬิกา สามารถวอล์กอินมาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตร หรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ nightsafari.com สอบถามเพิ่มเติมโทร 053999000 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ไนท์ซาฟารี ท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี